รายรับลบกับเงินออมที่เหลือจึงยอมใช้เป็นรายจ่าย
โรงเรียนธนาคารโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลบางกะดี จังหวัดปทุมธานี เปิดทุกเที่ยงวันพฤหัส สัปดาห์ละหนึ่งวัน ปีนี้ดำเนินกิจการเข้าปีที่สามแล้วค่ะ
ฝ้ายค่ะ หนูเป็นพนักงานต้อนรับช่วยดูแลน้องค่ะ อย่างเช่น ใบเปิดบัญชี ใบฝากเงิน และใบถอนเงินค่ะ
แอมค่ะ พนักงานการเงิน คอยตรวจสอบเงิน นับจำนวนเงินให้ถูกต้องค่ะ
กะเพราค่ะ ตำแหน่งของหนูคือธุรการลงทะเบียนฝากถอนประจำวันค่ะ
น้องขิมค่ะ เป็นพนักงานบัญชีค่ะ หน้าที่ของหนูคือคีย์ข้อมูลลงเครื่องคอมพิวเตอร์ค่ะ
แพรว่าค่ะ ตำแหน่งผู้จัดการค่ะ มีหน้าที่คือดูแลควบคุมการทำงานของพนักงานในแต่ละตำแหน่งค่ะ
เด็กๆทำงานร่วมกันมาสองปี รู้จักรู้ใจกันดี งานจึงราบรื่นไม่มีสะดุดค่ะ
หนูภูมิใจที่ได้สอนให้เพื่อนๆรู้จักการออมค่ะ